เดี๋ยวช่วยเล่าเหตุการณ์นี้ครับ
ครับผมก็เหตุการณ์นะครับ ผมมาเปิดร้านตอนเช้าประมาณ 5:00 นนะครับผมแล้วน้องก็บอกว่าพี่ของหาย ปุ๊บก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำงานไปด้วย แล้วก็เช็คของไปด้วยว่ามีอะไรหายบ้างก็ช่วยกันจดไว้แล้วก็พอเลิกงานบ่าย 3ผมก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเซเว่นเผื่อจะเห็นวงจรปิดอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้น้องก็พาไปดูนะครับก็ได้ข้อมูลมาว่ามีผู้หญิงรูปร่างท้วมใหญ่น้ำหนักน่าจะประมาณ100 กิโลขึ้นไปครับ มา ทำตัวด้อมๆมองๆอยู่หน้าเซเว่นนะครับแล้วก็ พออีกแป๊บหนึ่งก็เห็นคนอ้วนเนี่ยขับรถอ้อมมาทางหน้าร้านของผมนะครับแล้วก็มีรถเข็นออกจากร้านผมไป แล้วมีของอยู่ในนั้นคือกล้องมันก็เห็นไม่ค่อยชัดแต่ว่ามีของอยู่ในนั้นเห็นสองคนคนอ้วนเนี่ยคือเป็นคนขับรถให้ครับผม
นี้อยากฝากเตือนคนพี่น้องที่ว่าช่วยทำมาหากินแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ฝากเตือนพี่ๆน้องๆที่ไม่มีร้านที่เป็นถาวรมั่นคงอะไรนะครับอย่างผมเนี่ยร้านริมถนนอะไรเงี้ยเราก็พยายามเก็บของมีค่าไว้ให้มิดชิดไม่งั้นก็เก็บกลับบ้านนะครับจะปลอดภัยที่สุดแล้วก็ ฝากเตือนว่า ทุกวันนี้มันเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับก็ให้ระวังกันตัวเองด้วยครับผม
อยากให้เขาเอาของมาคืนหรือว่าอยากให้
ผมก็เอาสแลนเนี่ยล้อมเลย
ถามว่า
แค่สแลนล้อมไปอย่างเดียวครับ
ของมันก็ไม่ได้มากมายอะไรถ้าเกิดว่าเขา ไม่เอามาคืน หรือว่ายังไงเนี่ยผมไม่อยากให้เขาไปทำกับคนอื่นนะครับผมไม่อยากเอาเรื่องอะไรหรอกครับแต่ถ้าผมไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผมก็กลัวเขาจะไปทำกับคนอื่นเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะร่ำรวยอะไรครับผม
ฟังไว้ฟังไว้ ครับขอบคุณมากครับ
เอาของหนักก็ลอง